ทุกคนคะวันนี้นอกจากจะเป็นวันพระใหญ่ตามปฏิทินสากลที่เรารู้กันแล้ว รู้ไหมคะว่าวันนี้เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งนะ ตามหลักโหราศาสตร์เขาเรียกว่าจันทร์ครุสุริยาค่ะ โดยดาวจันทร์จะตกอยู่ที่ราศีมังกร ดาวพฤหัสจะตกอยู่ที่ราศีเมษ และดาวอาทิตย์นะคะจะตกอยู่ที่ราศีกรกฎ ก็เลยเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าจันทร์ครุสุริยานั่นเองตาลิกาจะพาทุกท่านมาอาบน้ำจันทร์เพื่อชำระดวงนะคะ ตามมาเลยค่ะ โดยวันนี้นะคะย้ำว่าวันนี้ให้ทุกคนเตรียมน้ำนะคะ จะเอาพวงมาลัยก็ได้หรือดอกไม้ที่อยู่ที่บ้าน ดอกไม้ที่ท่านบูชาพระยิ่งดีนะคะ มาแช่น้ำไว้นะ และให้เตรียมเกลือนะคะ เกลือเพื่อชำระสิ่งสกปรกแล้วก็สิ่งที่ไม่ดีออกไปนะ นอกจากนั้นเราก็จะใช้สบู่นะคะ ตัวนี้จะเป็นสบู่ที่ชำระบริเวณใบหน้า แล้วก็สบู่เลข8ตัวนี้ก็จะเป็นสบู่ที่ชำระบริเวณผิวกายด้วยนะคะ อันดับแรกนะ เราก็จะเอาเกลือนะคะ มาโรยก่อนนะ มาโรย เพื่อให้เข้ากันนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันเลยนะ แล้วก็โรยบริเวณหน้าบ้าน แล้วก็สิ่งรอบๆบ้านด้วยยิ่งดีเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็มายืนบริเวณกลางแจ้งนะ ท่านสามารถจะอาบบริเวณกลางแจ้งที่มีแสงจันทร์สาดลงมาบนตัวเลยก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าไม่สะดวกก็ให้เอาน้ำในขันนี้แหละลูบหน้า3ครั้ง แต่ถ้าอาบน้ำให้อาบด้วยขัน3ครั้งเหมือนกัน ลูบหน้า หลังจากนั้นเราก็จะเอาน้ำเนี่ยค่ะ ไปอาบนะ ถ้าอาบกลางแจ้งไม่สะดวกนะ ใครอยู่คอนโดหรืออยู่ที่พักที่จำกัดนะคะ เราก็ไปบริเวณกลางแจ้งอย่างเมื่อกี้นะลูบหน้า3ครั้ง แต่ถ้าใครอาบได้3ครั้งที่หน้าบ้านเลยยิ่งดีนะ ถ้าไม่สะดวกก็คือลูบหน้าเสร็จ เราเอาเข้ามาห้องน้ำของเราก็ได้นะคะแล้วราดตั้งแต่หัวจดเท้าไปเลยนะคะ3ขันนะทุกคนนะพอราดน้ำเสร็จเราก็ชำระร่างกายธรรมดานะคะ ล้างหน้าด้วยสบู่นะคะ เสริมโงเ่เฮงเราเนาะแล้วก็ ล้างด้วยฟอกตัวนะคะ เพื่อขจัดสิ่งสกปรกออกไปจากร่างกายนะคะ ก็เป็นวิธีชำระดวงสำหรับ FC ตาลิกานะคะ ไปทำตามขอให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับชีวิตของเรานะคะ ชะล้างสิ่งสกปรกสิ่งที่ไม่ดีออกไปให้หมดนะคะทุกคน บ๊ายบาย